เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนที่เคารพทุกท่าน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ขอชี้แจงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันที่ 8 ธันวาคม 2568 ห้วงเวลา 6 นาฬิกาดังนี้ เวลา 3 นาฬิกา ปรากฏภาพข่าวฝ่ายกัมพูชากำหนดเป้าหมายอาวุธยิงสนับสนุนมายังพื้นที่ท่าอากาศยานจังหวัดบุรีรัมย์และโรงพยาบาลปราสาทจังหวัดสุรินทร์ เวลา 5 นาฬิกา ฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธยิงมายังแนววางกำลังของฝ่ายเราในพื้นที่ช่องอานม้า ฝ่ายเราทำการยิงตอบโต้ตามกฎการปะทะกำลังพลปลอดภัย เวลา 6 นาฬิกา ฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธวิถีโค้งระดมยิงต่อฝ่ายเราในพื้นที่ช่องอานม้าสำหรับการอพยพประชาชนในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดน มีประชาชนในพื้นที่อำเภอตามแนวชายแดน อพยพออกจากพื้นที่แล้วประมาณ70%มีผู้ลงทะเบียนเข้าศูนย์พักพิงชั่วคราวจำนวน 35,623 ราย คาดว่าประชาชนบางส่วนเดินทางไปพักอาศัยที่บ้านญาติที่เหลืออยู่ระหว่างการเดินทางเคลื่อนย้าย ในระหว่างการอพยพมีประชาชนเสียชีวิต 1 ราย ด้วยโรคประจำตัวในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี กองทัพภาคที่ 2 จะดำเนินการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อความมั่นคงปลอดภัยของประชาชนและอธิปไตยของประเทศอย่างเต็มกำลัง ขอความร่วมมือให้ประชาชนติดตามข้อมูลจากหน่วยงานหลัก และขอยืนยันว่ากองทัพภาคที่ 2 จะยังคงปฏิบัติภารกิจในการดูแลพื้นที่ชายแดน ด้วยความรอบคอบ เข้มแข็ง มุ่งมั่นรักษาความสงบเรียบร้อย และความมั่นคงของชาติเป็นสำคัญ ขอบคุณครับ